เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
ฮะอะไรนะ แค่หลวงตาส่ายหน้าชาวบ้านก็เอาไปตีเป็นเลขเด็ดกัน
ใช่ครับหลวงตา ผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ ก่อนที่ชาวบ้านจะหมกมุ่นไปมากกว่านี้ เอาแต่วิ่งหาเลขเด็ดมาเพื่อเล่นหวยครับหลวงตา
ถ้าอย่างนั้น หลวงตาจะลองพูดกับชาวบ้านดู
ขอบคุณหลวงตามากเลยครับ
อ้าวทุกคนเลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาจ้ามาอยู่ตรงนี้ก่อนหลวงตามีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกทุกคน
มา
เชิญเลยครับพี่ป้านาอาหนูมายืนตรงนี้เลย
เดี๋ยวนะ
เองสองคนดูซิหลวงตากำลังทำอะไรอยู่วะ
สงสัยกำลังใบ้หวยอยู่ครับเสี่ย
ก็ให้2 3ไปแล้วไม่ใช่หรือ
หรือว่า เขาอาจจะใบ้เพิ่มฮะเสี่ยเลขอื่นเลขอื่น
งั้นพวกเราขยับไปดูใกล้ๆดีกว่าไป
เจริญพรญาติโยม หลวงตาได้ยินมาว่า พวกญาติโยมเอาที่หลวงตาส่ายหน้าไปตีเป็นเลขเด็ดกัน
ใช่ครับหลวงตาเอาไปตีเป็นเลข23ครับ
แล้วน้าแทงเท่าไหร่ล่ะ
300
ความลับ
ที่หลวงตามาพบกับญาติโยมในวันนี้ ก็เพื่อที่หลวงตาจะบอกว่าการที่หลวงตาส่ายหน้าน่ะไม่ใช่เป็นการบอกใบ้เลขเด็ดหรอก แต่ที่หลวงตาส่ายหน้า เพราะหลวงตารู้สึกไม่สบายใจที่เห็นญาติโยมหมกมุ่นเอาแต่หาเลขเด็ดเพื่อไปแทงหวยกัน
หลบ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 หลวงตาครับ ถ้าไม่ใช่เลข23เนี่ย งวดเนี่ยเลขอะไรครับ
เอาละครับทุกคนครับฟังก่อนนะครับ หลวงตาท่านก็บอกแล้วนี่ครับว่าท่านไม่ได้ให้เลขเด็ดอะไรกับใคร และทุกคนจะคาดคั้นเอาอะไรกับท่านอีกครับ ผมว่าแทนที่ทุกคนจะหมกมุ่นเอาแต่หาเลขเด็ด เอาเวลาไปทำมาหากินอย่างสุจริตดีกว่าไหมครับ
เอาละนะญาติโยม หลวงตาก็จะมาบอกแค่นี้แหละ ถ้าเข้าใจกันดีแล้ว ก็เชิญแยกย้ายกันกลับไปทำภารกิจเถิดนะ หลวงตาลาก่อนละไปเณร
ครับหลวงตา
ไป อุ๊ย
เฮ้ย
ขอโทษนะโยมนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะ
ดู ถ้างวดนี้นะ หวยออกไข่แตกตามที่หลวงตาใบ้ไว้นะ ฉันรวยเละ
ไอ้เลข20ที่หลวงตาใบ้มาเนี่ยนะ เอ็งซื้อเท่าไหร่
หมดตัว
ฟ้า เสียครับ แล้วเสียซื้อไปเท่าไหร่ครับเสีย
ของเสียบอ2-3 แสนเอง
เสีย แล้วทำไมไม่ถูกขึ้นมา
ก็เดี๋ยวกระโดดเตะปากเลย ว่าแล้วเหรอหวยกำลังจะออกมาพูดไม่ถูกได้ยังไงอะปากอัปมงคลหวยหลวงตามันต้องถูก
พูดไม่คิดเลย
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดประจำวันที่1เมษายน พุทธศักราช 2558 เลขที่ออก 2
เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง เจ๋ง
มีแววมีมัม
8
เป็นไงอย่าบ่นอย่าบ่น เล่นไม่รู้จักประมาณตัวเอง พอโดนกินแล้วก็บ่นกัน
โอ้ย หมดตัวแล้วจอนหมดตัวแล้ว500เสียทิ้งจอนนะครับเสีย
นี่ไอ้จอน แค่500ถ้าไปร้องโอดควร500บอกตรงๆจิ๊บจิ๊บดูเสียนี่2-3 แสนเป็นไงนิ่งเฉย ไม่รู้สึก <laughs> เยี่ยมนี่คือคนรวยเยี่ยมอ่ะเสีย กลับ เสีย อ่ะ นี่ตายแล้วโถพระคุณเลยมีน้ำตาคลอด้วย จอดเอาเสียกลับเอาเสียกลับ เอา ต่อ โอ้โหดูสิ กลายเป็นขี้ผึ้งนครปฐมเลยทีนี้ เก้าอี้เอาเก้าอี้ออกเก้าอี้เก้าอี้ เสียทำใจดีนะครับ ผมจะเอาเสียกลับบ้าน เสียครับ เสียครับ งวดหน้าผมขอร้องว่าเสียไม่ต้องเล่นเลยนะครับ ถ้าเล่นแล้วไปแบบนี้อย่าเล่นนะเสียไปนั่งหน้าดิ ไปเอาเสียกลับบ้าน โอ้ยชีวิตเนาะชีวิต
หยุด มากันเยอะแยะขนาดนี้ จะไปไหนกันไม่ทราบครับผม
เรื่องของคนหมาไม่เกี่ยวเว้ยยอด
ไอ้เจ๋ง
ไอ้ยอด
วาจาให้มันดูดีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงียบไป หลบไปเว้ย ฉันเนี่ย จะมาไล่หลวงตาออกจากวัด โทษฐานที่หลวงตาเนี่ยทำให้พวกฉันเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวใช่ไหมพวกเรา
ใครจะมาไล่หลวงตาไม่ได้
เพื่อนมาฉันไม่มีเส้นหรอก
หลวงตาท่านก็เตือนทุกคนแล้วว่าท่านไม่เคยให้เลขเด็ดอะไรกับใคร แต่พวกคุณไม่ฟัง เอาแต่งมงายหาเลขเด็ดกันจนขาดสติ แล้วพอเสียหวย คุณจะมาโทษหลวงตาแบบนี้ได้ไง ถ้าว่าคุณยังหาเรื่องหลวงตาแบบนี้แล้วก็ ผมจะจับทุกคนเข้าคุกโทษฐานที่เล่นหวยเถื่อน และยังก่อความรำคาญให้กับหลวงตาท่านอีก เชื่อก็ลองดู
เอาเถอะครับเอาเถอะครับใจเย็นใจเย็นครับหมวดเดี๋ยวผมจะพูดแล้วก็อธิบายให้ชาวบ้านฟังเองชาวบ้านคงจะเชื่อผมหมวดไม่ต้องห่วงหรอกครับนะครับ
แต่ผมไม่ยอม โทษฐานที่ทำให้ผมเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวหลวงตาเนี่ยควรออกจากวัดที่นี่
ถ้ามันไม่ยอมหมวดก็จับมันเข้าคุกเลยครับ
อ้าวเสียทำไมทำงานน่ะ
เจริญพรญาติโยมทุกคน เจริญพร ทีนี้ก็คงจะรู้กันแล้วสินะว่าไอ้เลขเด็ดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตญาติโยมร่ำรวยขึ้นมาได้เลยเอาอย่างนี้หลวงตามีคาถาศักดิ์สิทธิ์คาถาดี ทำให้รวยอยากได้ไหม ถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังให้ดีแล้วก็จำ 1. ขยันหาทรัพย์ 2. รักษาทรัพย์ 3. คบคนดี 4. ประกอบอาชีพสุจริตรวยแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
หลวงตา
ครับผม
ตั้งกลับมาอยู่ที่นี่ไม่กี่วันทำเอาเสียเจ๊งไปหลายเงินเลย
คุยอะไรกันอะ
อ๋อ คือชอบครับที่หลวงตาเทศสั่งสอนชาวบ้านก็ ซาบซึ้งครับครับผม
เสีย ให้จอยืมตังค์สัก500ได้ไหมหมดเนื้อหมดตัวแล้วตอนนี้ นะ โอ้ยโอ้ยไม่ยืมแล้ว
หน้าเขาอ่านยากว่ะขนาดลงมือยังยิ้ม
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน
ไปเสีย
หลวงตาก็อยากจะขอร้องให้เสียช่วยแนะนำกับชาวบ้านทุกคนว่าให้เล่นสงกรานต์กันแบบปลอดภัย
แต่สงกรานต์เป็นงานรื่นเริงของไทยๆนะครับเอาหลวงตาเล่นสงกรานต์ไหมครับหลวงตา
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม